ผมชอบสุดเลย กระบะที่มีแอร์หลัง 175 ก็มีพื้นที่เหลืออยู่นะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ ไร้สายหรือจะต่อสายก็มี Type C จริง ๆ ตรงเนี้ยบางคนบอกไม่มีประโยชน์นะ จริงๆ สบายหายห่วงนะผู้หญิงนี่เปิดมือเดียวได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEWCAR Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวกระบะ 4 ประตูนะครับผมก็ซึ่งสำนักแต่งคาโต้เนี่ยนำมาให้ได้รีวิวนั่นเองก็คือเป็นงานติดตั้งชุดแต่งของจากแบรนด์คาโต้นะแต่ผมอ่านไม่ถูกนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็คือเจ้ากระบะรุ่นเนี้ยที่เรานำมาตกแต่งก็คือเป็นกระบะตัวรุ่น Ranger Sport ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับผมเนาะซึ่งในตัว Ranger ตัว Sport เนี่ยที่มีวางขายในบ้านเราณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นตัว Sport ราคา 999,000 นะครับผมกับตัวที่เป็นขับ 4 ก็ 1,089,000 นั่นเองนะครับผมซึ่ง 2 รุ่นก็จะต่างกันที่ขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับผม 170 แรงม้า 405 แรงบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าอยากได้ตัวที่เป็น bi-turbo หรือเป็นเทอร์โบคู่ที่ขยับแรงม้าขึ้นไปก็จะต้องเป็นตัว Stormtrak นะครับผม 210 ม้า 500 แรงบิด หรือจะเป็น Wildtrak ที่เป็นเครื่อง V6 นั่นเองก็ตัวนั้นก็ 250 แรงม้านั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนตัว Ranger Sport นะครับผมไฟหน้าที่เขาได้มาก็จะเป็นโครม multi-reflector นะครับก็จะไม่ได้เป็นแบบตัวท็อปที่เป็นตัว Matrix LED นะครับซึ่งถ้าถามผมแล้วจริงๆ ถ้าเราอยากได้กระบะไม่ข้ามล้านนะครับผมก็ตัวนี้ก็ เป็นตัวเลือก choice ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเนาะแล้วก็ชุดแต่งต่างๆเนี่ยติดตั้งเนี่ยตั้งแต่กระจังหน้ารวมถึงสเกิร์ตหน้าเนี่ยก็คือเป็นงานของตัวแบรนด์ คาโต้นั่นเองนะครับผมนะถ้ารุ่นไหนที่มันมีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาก็จะเว้าตัว ชุดแต่งตรงนี้ให้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า เราจะเสีย ในส่วนกล้องรอบคันหรือ พื้นฐานตัวรถเดิมไปเนาะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์แต่งอะไรพวกนี้มันก็จะต้องมีมาตรฐานนะที่เรานำมาเป็นซับกับตัวที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนั่นเองนะครับผมเนาะติดตั้งไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมเนาะ กระจังหน้าก็ดีไซน์ก็สวยๆนะครับเพราะก็มีตัวรังผึ้งรูๆอะไรเนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่นะเพราะฉะนั้นความร้อนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับเนาะส่วนตัว ด้านหน้าเนี่ยครับผมสเกิร์ตเนี่ย ก็คือติดครอบเข้าไปนะครับไม่ได้มีการถอดเจาะนะครับแต่อย่างใดนะครับเนาะรวมถึงงานตัวที่เป็นคิ้วซุ้มล้อตรงนี้ด้วย ก็ติดตั้งครอบเข้าไปแล้วก็ตัวสกู๊ปเนี่ย ตัวฝากระโปรงเนี่ยมันจะเป็นแค่ ส่วนนี้นะครับผมก็คือตัวครอบปีกผมเรียกเป็นสกู๊ปตัวด้านปีกข้างนะก็คือซ้ายและขวาก็จะติดครอบเข้าไปที่ตัวฝากระโปรงเดิม และตัวสีรถเนี่ย คันนี้ก็ไม่ใช่เป็นสีรถเดิมนะครับผมรถเดิมเนี่ยน่าจะเป็นสีดำเนาะถ้าผม นี่ครับ เป็น พูดผิดนะครับรถเดิมเนี่ยเป็นสีเทาดำก็แรปสติกเกอร์มาครับก็เป็นออกสี ส้มๆเหลืองๆเนาะ ก็แล้วแต่ สายตาท่านผู้ชมที่เห็นนะก็จะออกส้มๆเหลืองๆนั่นเองนะครับผมเนาะก็แรปมาแบบสวยจริงนะครับผมขับไปที่ไหนเด่นแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยมิติตัวรถนี่ก็จะคือ สเต็ปยกขึ้นนะครับผมเนาะด้วยการหนุนค่อนโช้คนั่นเองหรือท่านผู้ชมอยากจะ จัดโช้คหรือเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถ สอบถามนิวได้นะครับผมเนาะหรือ request มาได้เลยนะครับถ้า พี่ๆมีแนวทางอยู่แล้วนะครับผมเนาะในส่วนตัวล้อก็เปลี่ยนใหม่จากล้อสปอร์ตขอบ 18 นี่ก็เปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะครับผมเนาะก็มีออฟเซ็ตให้ได้ดูแบบล้นที่มันแบบไม่ได้ล้นเยอะนะครับให้มันมีกิมมิคนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยก็เป็นยางจากแบรนด์ตัวกิตินะครับ 4x4 เนาะตัว AT 70ตัวขนาดยางนี่ก็ 275 นะครับผมก็ 55 ก็เปอร์เซ็นต์หน้ายาง 55 R20 ก็ตัวขอบ 20 นะครับผมดอกยางก็ จะเป็นยาง all terrain นะครับผมเนาะก็จะไม่ได้ลึกเหมือนพวก RT หรือ MT นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใช้ใน ชีวิตประจำวันนะครับผมไม่ได้เอาไปลุยออฟโรดอะไรหนักๆนะครับผมก็ all terrain ก็เพียงพอนะครับผมก็เพียงพอนะครับแล้วก็นุ่มด้วยนั่นเองนะครับเนาะตัวกาบข้างนี่ ก็เป็นงานของชุดแต่งเขาเหมือนกันนะครับผมเนาะนี่ ไอจริงๆตรงเนี้ยบางคนบอกไม่มีประโยชน์นะจริงๆก็มีประโยชน์นะเวลาเรา ใช่ไหมขับรถไปแล้วเศษหินมันกระเด็นมันจะเด็นจากตัวยางตัวล้อเนี่ยปุ๊บ มันก็จะไม่ขึ้นมาถึงตัวนี้ง่ายๆถ้าไม่ลุยหนักจริงนะมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับผมสิ่งที่เขาออกแบบมาตรงนี้ก็คือ รองรับการกระแทกของเศษหินนั่นเองนะครับผมเนาะนี่ นะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับทางด้านหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น drum เนาะเป็นสเต็ปของกระบะทั่วๆไปนะครับผมนอกจากเจ้าตัว Wildtrak ที่ได้มาเป็น ดิสเบรก4ล้อนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณและก็การใช้งานของลูกค้า เป็นหลักนะครับผมแล้วก็ตัว Ford Ranger ที่ผมชอบที่สุดก็คือตัว side step เนี่ยครับผมเนาะก็ไว้สำหรับ ปีนขึ้นไปหยิบของครับผมก็ไม่อยากจะ ทำนะเพราะว่าทำทุกคลิปเลยแต่มัน สำหรับผมนะผมมองว่ามันสำคัญนะบางทีเราอยากจะเอื้อมไปหยิบของเราก็ปีนแล้วก็เอื้อม หยิบอย่างเงี้ย ได้เลยนะก็ไม่ต้องไปขึ้นที่ล้อหรือไปเปิดที่ตัว ฝา หลังของกระบะนั่นเองนะครับผมก็ ฝาหลังของกระบะนั่นเองนะครับ ส่วนฝาท้ายก็เป็นแบบ Easy Lift นะครับก็คือ ผ่อนแรงนั่นเองนะครับผมก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาสำหรับคุณผู้หญิงเวลาจะไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ยบางคนก็กังวลเรื่องตัวฝาท้ายกระบะเนี่ยจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักแต่ Ford มีตัวช่วยผ่อนแรงแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ สบายหายห่วงนะผู้หญิงนี่เปิดมือเดียวได้เลยนะครับผมเนาะนี่ประมาณนี้ โอเคนะครับผมไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นมีตัวหลอดไส้ด้วยก็คือตัวฮาโลเจนนั่นเองนะครับผมก็หลอดไส้ก็ง่ายต่อการ service นะครับผมแล้วก็ตัวลืมบอกนะครับ ใต้ตัว โลโก้ก็จะมีกล้องมองถอยให้ด้วยนะครับผมกันชนดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็เป็นสีตัวเทากาไฟนี่ แค่ส่วนนี้นะ อย่างบางคนเห็นก็อาจจะเอาไป wrap ก็ได้นะครับผมนะพวกหูกระจกถ้าอยากเก็บเขาเรียกนะเก็บดำคุมโทนเนี่ยสามารถ wrap สติกเกอร์ได้ แล้วก็ผมชอบสุดเลย กระบะที่มีแอร์หลัง นี่ ทางด้านหลัง นะครับ ชอบมากเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเวลาเราเป็นคนนั่งที่อยู่ด้านหลังนะครับผมเราอาจจะ บางทีมันร้อนมากๆอ่ะแอร์จากข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะถึงเราที่แบบว่าไม่ได้เต็มที่มากครับเพราะฉะนั้นการที่มีแอร์หลังเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเนาะถ้าเราคำนึงถึงคนหลังนะครับผมอย่างเช่นถ้ามีลูกมีอะไรเงี้ยที่เป็นเด็กที่วัยประมาณหนึ่งแล้วกันนะก็นั่งหลังก็ โอกาส มันไม่ร้อนเอาง่ายๆมันไม่ร้อนนะครับผมแต่ถ้าตัว XLS ที่ลงมาก็จะไม่ได้ในส่วนตรงนี้นะครับผมเนาะ XLS ก็จะอยู่ที่ 924,000 นะครับผมแล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ย 999,000 อันนั้นก็คือส่วนต่างครับน่าจะประมาณ 80,000 กว่าบาทเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนาะแต่ XLS มีโปรไงก็คือ 799 นะครับผมเบาะดีไซน์ก็เป็นเบาะหนังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมานั่งตัวนี้ให้ดู ผมสูง 175 นะครับผมอันนี้คือพื้นที่ หลังกระบะของ Ranger รุ่นนี้นะครับก็คือตัวสปอร์ตเนาะ175 ก็มีพื้นที่เหลืออยู่นะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าอ้วนขึ้นด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูทางด้านหน้านะครับ โอเคในส่วนของตัว ด้านหน้านะครับก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันแล้วก็แต่ตัวปรับเนี่ยก็เป็นปรับแบบ manual นะครับผมเนาะก็สามารถ ปรับเบาะได้แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้า มี Cruise Control นะครับผมก็คือแค่ล็อกความเร็วนะครับไม่ถึงขั้น Adaptive นั่นเองนะครับผมก็คือปล่อยให้รถมัน ขับแต่มันไม่สามารถที่จะช่วยชะลอได้ช่วยเบรกได้นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับผมเนาะสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้ก็คือที่ตัวนี้ แล้วก็ shift ที่หัวเกียร์เอานะครับผมแล้วก็มีตัว wireless charge ไร้สายหรือจะต่อสายก็มี Type C Type A นั่นเองนะครับก็หากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ รถยนต์ Ford ครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะ Ranger Ford Everest หรือจะเป็นกระบะ Raptor นะครับสามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร 094 987 8714 นะครับรายละเอียด ID LINE ต่างๆเดี๋ยวนิว ทิ้งไว้ที่ด้านล่าง description นี้นะครับผมสำหรับวันนี้นิวต้องขอตัวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ